บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศอยู่นา เดี๋ยวเฮาหาแนวกินบ่คือกินแต่เฮินซะก่อนค่ำละ เดี๋ยวเฮามาเอาเห็ดระโงกที่เฮาจ่งไว้นี่ เช้านี้เฮามาเบิ่งเลย มันยังมีเติบ ก็เลยพักไว้เอาตอนค่ำ ค่ำมามันก็เติบแล้วนี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาเมือกินแลง เห็ดระโงกเหลือง กำลังงามเลย ตัวนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วได้ หม้อที่สองแล้วที่เฮาได้เนี่ย เพราะว่าเฮาเอามาก่อนนั้นก็ได้แกงละ งวดนี้เฮาก็เอามาแกงอีก ฝนตกแล้วก็แดด แดดแล้วก็ออกเห็ดนี่ หลายให้ได้ อันเป็นไข่อยู่ก็ได้ เห็ดระโงกนี้เป็น เฮาเอาเชื้อมาแต่ภูผู้ใด เฮาเอาเชื้อมาแต่ป่า แล้วเฮาเอามาย้ายไว้อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา ได้กินหลายปีแล้วได้ อันนี้เป็นไข่มัน เดี๋ยวไข่มันก็เอา เดี๋ยวเฮาสิเฮอมันพอแกง ซั้นมันก็มีพอแกง เอาเฮอมันพอแกงหม้อนึง มันออกประจำอยู่แล้ว ไข่มัน อันนี้ว่าต้มปลาลู จะรู้เขาก็เอาเป็นไข่เขาก็เอาได้เพราะว่ามันต้องได้พอแกง เอาหม้อพอแกงหม้อหนึ่ง รอบที่แล้วนี่ดอกน้อยอะ รอบนี้ดอกโล เป็นไข่อะ นี่ยังอยู่นี่ สามดอก นี่ดอกน้อยกันนะ นี่ตัวนี้ก็ได้นี่ พอแกงละ เอาแกงนึงพอ เดี๋ยวมันก็ออกใหม่ เอาจุดเลย เอาแกงละ